เอ้า แล้วเฮอร์ไมโอนี่มันเดินหลบพอดี โอ้โห ไม่ตาย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม Quebs ครับ อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened วันนี้เรามาอยู่กับ deck ด๊อบบี้อวาดากันอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ว่าเป็นการกลบจุดอ่อนของด๊อบบี้อย่างหนึ่งครับ ด๊อบบี้เนี่ยเวลาเล่นอวาดาใช่ไหม มันจะมีจุดอ่อนตรงที่ว่าถ้าสมมุติว่าไปเจอกับสายเวทอย่าง Harry Potter อย่างเฮอร์ไมโอนี่อะไรเงี้ย มันจะไม่มีตัว summon ให้เรายิงอวาดาใส่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย deck มันก็จะค่อนข้างสู้ยาก ก็อาจจะต้องไปเน้น Expulso ไปเน้นเทโบเพื่อทำ damage ใส่เขาไปเรื่อยๆ ตอดเขาไปเรื่อยๆ ส่วนเราก็หลบเนาะ หลบด้วยหมอก หลบด้วยตัว Echo warp ไป warp มาไม่ให้เขาทำ damage ใส่เราได้เนี่ยเราก็ไปตัดสินกันตอน ช่วงแบบ late game ที่เลือดจะลดเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าพอทีเนี้ยผมไปเจอ list นี้มาครับ ไปเจอมากับตัวนะ ไม่ได้ไปเจอแบบ จากใครมา แต่ว่าไปเจอมาว่าเอ้ยมีคนเล่น list นี้เป็นอวาดาใส่ Obscurus มาด้วยแล้วก็เอาเควินแฟเรลมาด้วยครับ เควินแฟเรลจะทำให้พลังโจมตีปกติของเราเนี่ย stack ขึ้นไปได้เนาะ แล้วเอามา combo Obscurus เพื่อที่เวลาเราเจอกับ deck สายเวทเนี่ยเราก็เอา Obscurus สวนเขา นอกเหนือจาก warp หลบแล้วเราก็เอา Obscurus ใส่เขาด้วยObscurus มันก็จะแรงเนาะ ใน Expulso Obscurus Expulso Obscurus แล้วส่วนใหญ่เนี่ยอวาดาเนี่ย จะใส่การ์ดก๊อปไปอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเกมไหนเราเล่นอวาดาไม่ได้ เราก็ใช้ Obscurus คู่กับการ์ดก๊อปครับ มันจะมีการ์ด2จังหวะ แล้วก็ วน Expulso กับหมอกไปเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำ damage ใส่พวกสายเวทได้ครับเป็นการกลบจุดอ่อน แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้กลบได้มากขนาดนั้น เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยเนาะ บางคนอาจจะเจอ summon เยอะๆ ก็ต้องเอาการ์ดมากกว่าเทโบไปอีกอาจจะเอาน้ำแข็งไป อาจจะเอาอินเซนดิโอไปอะไรเงี้ย ส่วน Golden Snitch ต้องติด deck ไปอยู่แล้วเนาะ ถ้าจะเล่นด็อบบี้ ไม่งั้นเดี๋ยว move หมดครับ ไม่สามารถ warp ได้ ที่เหลือก็อย่างที่บอกไปเลยเนาะเฮอร์ไมโอนี่เอามาเบิ้ลอวาดาแล้วก็รูเบียสแฮกิตเอามาเพื่อจะ กันตายเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นแฮร์รี่ดีกว่า ผมเพิ่งนึกออกอย่างหนึ่งว่าแฮกริดเนี่ยจะไม่สามารถใช้ Obscurus ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเอา Obscurus ไปคู่กับแฮกริดบางทีอาจจะไม่ค่อยดีครับ เอาเป็น Harry Potter ไปดีกว่า กันตายได้เหมือนกัน แต่ว่าก็ต้องใช้จังหวะดีๆหน่อยเนาะ หรือไม่ก็วางในจังหวะที่แบบ ในที่ที่เขาไม่สามารถที่จะเคลียร์แฮร์รี่เราได้ง่ายๆ ก่อนอื่นเลยเราไปซ้อมมือกันในเกมทดลองกันดีกว่า มาครับ เราก็มาเจอกับบอทก่อนเลยมา เอา MP มาก่อน แล้วก็เปิดเกมมาส่วนใหญ่ก็ตั้งเควินเนาะ
All right.
เดี๋ยวผมวนการ์ดเอาอวดาขึ้นมือก่อนนะ
Here goes Nebulus. Expulso.
วนปุ๊บโอเค
Inflatus.
นี่ครับ เราก็มาลองดู ก่อนอื่นเลยอย่าลืมเดินนะเดินไว้ก่อนเพื่อจะ warp เนาะ แล้วก็ปุ๊บ นี่ครับ คลิกระหว่างตัวเรากับ บอทนะ นี่ครับ เมื่อกี้ผมยืนตรงนี้ใช่ไหม แล้วบอทยืนตรงนี้ผมก็มาคลิกประมาณนี้ ก็ถ้าสมมติว่าใครอยากลองเล่นอวดาแล้ว
Nebulus. Expulso.
อะไรเงี้ย ก็มาลองเดิน
Inflatus.
warp เดิน warp ก่อนก็ได้นะ ต้องเดิน อย่าลืมเวลาเล่นล็อบบี้น่ะ warp เสร็จครั้งหนึ่งปุ๊บเดินนิดนึงก็พอ warp ปุ๊บเดิน warp ปุ๊บเดินอะไรเงี้ย แล้วก็เดินมาปุ๊บใช่ไหม เล็งอวดาบางทีเล็งใส่เขาเลยก็ได้ครับ ถ้าเขาเดินหนีเราก็คลิกปุ๊บอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามาลองฝึกหัดเล็งอวดาครับ เพื่อให้มันโดนบ่อยๆ
Nebula.
ยิ่งแม่นยำเท่าไหร่ก็ยิ่งเก่งเท่านั้นเนาะอวดา
Expulso. Inflatus.
แล้วก็ move หมดไม่ต้องห่วงครับ
Golden Snitch.
เรามี Golden Snitch เนาะ ปึ๊บอย่างนี้ ไป เดี๋ยวไปดูกันในเกมต่อครับว่าผมจะเล่นได้แบบไหนนะ มาครับ ตอนนี้แต้มผมอยู่ที่ 7,540 นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนเกมสุดท้ายที่เราสามารถหาเกมชนะมาได้สัก 3-4 เกมเพื่อปิดคลิปเนี่ย แต้มผมจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ <laughs> จะตกจากแกนมาร์ทหรือเปล่า เจอกับ OC World จุด6นะ Diamond ครับ เป็นสัญญาณว่าเรากำลังจะตกไป Diamond นะ หลังจากแพ้มายับเยิน <laughs> ไม่ไหวจริงครับ เจอเลเวลด้วยแล้วก็ ไม่ใช่ผู้เล่นอวตารเนี่ย reflex เราไม่ค่อยดีเท่ากับคนอื่นเขาอยู่แล้วนะ
Cornish Pixies. All right, here goes nothing. Expulso.
อย่ายุ่งกับไอ้นี่เรา
Just another exam.
Nebula. Monster Book.
Oh, this isn't what the book said.
เราเก็บมาได้2 stack ครับ โอ้ ในคอมมันซูมได้ด้วยเหรอเนี่ย ผมเพิ่งเคยโดนลูกกิ้ง
Incendio.
งั้นเรามาตีหน่อย เก็บ stack
Cornish Pixie. Golden Snitch. Expulso. Nebula. Charm.
เอาโดนเฉย
Monster Book.
ไอ้เมฆนี่ดูท่าจะมีปัญหาตลอดเลยนะ
Brilliant! I've got just... Really just another exam.
เฮ้ย แล้วไอ้นั่นไม่ตายด้วยครับ แต่ไม่เป็นไร เรามีอีกรอบ
Oh, this isn't what the book said.
เก็บครบครับจังหวะนี้
Cornish Pixie. Tebow's Assault. Chinese Fireball Dragon. Monster Book. Expulso. Nebula.
ไปเราหลบซ่อนตัว
Incendio. Inflatus.
เรียบร้อย ไม่รู้ทำไมเขาเดินมาหน้าเน็ตนะ เขาอาจจะคิดว่ามังกรบังได้มั้ง มาครับ ต่อมาเจอกับ เดี๋ยวไปอ่านชื่อในเกมแล้วกัน มันเซ็นเซอร์นะ คิมมี่เหรอ
Chinese Fireball Dragon.
อุ้ย โอ้โห ไม่ตาย เหลือเชื่อ
Expulso!
โอ้ เราไม่โดนด้วย ไม่เป็นไร
Nebulous! All right, I'll try. Here goes nothing. Inflatus! Here goes nothing.
ใส่แบบนี้ เด็กอะไรเอ่ย สเนปเหรอ สเนปจริงด้วยครับ
Golden Snitch. Tebow's Assault.
Chinese Fireball Dragon.
เอ้า แล้วผมลืมวาร์ปแน่เลย
Expulso. Nebulous.
Accio. That's impressive.
Tebow's Assault.
อย่างน้อยๆเราตัด damage เข้าไปก่อนครับ
Accio.
เอ้า วาร์ปไม่ทัน
All right, everyone.
Oppugno.
We're in this together now.
Brilliant. Just another exam.
Sorry, mate. I'm done for.
เอาแล้วเขาหลบไปในจุดที่เราไอ้นี้ได้นะครับ
Chinese Fireball Dragon.
ครับเก็บ stack ไปเลยครับ
Oh, this isn't what the book said.
โอ้ยมีกระตุกนะ มีกระตุกนะ
Golden Snitch.
ตุกอีกแล้ว
Expulso.
โอ้ย
Time
ตุกตลอดในเกมนี้
Nebulous.
Go magical move. That's impressive.
เดี๋ยวเรารอคุณหยุดเดินก่อนครับ
Inflatus.
อุ้ย จังหวะพอดีด้วย เขาดึงพอดีนะ จริงๆผมว่ามันไม่พอดีหรอก ถ้าดูดีๆเมื่อกี้มันกระตุกนะครับ
Wands up.
I won't stand for all who fight against evil.
Tebow's Assault.
That's impressive. Time Magical moon.
Expulso!
There you go.
Nebula!
Oh my.
Golden Snitch.
Chinese fireball dragon.
เราเอาใหม่ เราเล็งใหม่ครับ 9 มานา
Accio.
ดึงใครอ่ะ
Keep at it. You've got Inflatus.
Got this.
อุ้ยไม่โดน เดี๋ยวรีบไปหน่อย
Time tunnel. Show your temper.
เรียบร้อยครับ โอ้ย มันลุ้นซะเหลือเกิน เวลาเล่นเด็คนี้เนี่ย อย่างที่บอกนะว่าผมไม่ได้เล่นเก่งมาก ก็เล่นได้แค่ถูๆไถๆนะ ยิงโดนไม่โดนเนี่ย เปลี่ยนเกมได้เลยนะครับ เจอกับมังกรไฟ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรก็เลยยังไม่ได้อ่านนะ เดี๋ยวเราไปดูในเกม โอ้โห ดูจากชุดแล้ว โอ้ เลเวล 13 ถือว่าเยอะกว่าเราอยู่นิดนึงครับ ผมเฉลี่ยคือ 11 นะ มีแค่คูซิโอที่ 12 อุ้ย เลือดเยอะกว่าเราด้วย
Golden Snitch. Nicola. Expulso.
แย่ไปก่อนครับ อุ้ย ตัวอะไรครับเนี่ย
Monster Book of Monsters. Nebula. Fantastic Bomb. All right, I'll try. Here goes Tebo's Assault. Monster Book. Atmosphere Charm. Nicola.
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
Cornish Pixies.
อันนี้ขอมาจ่อๆหน่อยนะ เพราะว่าไม่แน่ใจ ว่า
Fantastic Bomb. Expulso.
ผมมายืนตีเลย
Monster Book.
โอเคครับ สแต็กหมดเรียบร้อย
Nebulous.
เรลาทิกที่เล่นเป็น
Golden Snitch.
หนังสือ3เนาะ
Patch you up.
เราเก็บรอ6 มานาครับ
Really just another exam.
เรียบร้อยนะ เราเก็บสแต็กได้แล้ว
Atmosphere Charm. Inflatus.
แคนเซิลเขาหน่อย เดี๋ยวตุยครับ
Expulso.
Oh, this isn't what the book said.
อนุญาตเดินมาตี
Monster Book.
Keep going.
Fantastic Bomb.
You've got this.
Nebulous. Golden Snitch.
Nebula.
ผมรอ9มานานะ
Monster Book. Inflated.
เรียบร้อยครับ วางไม่ตรง <laughs> รู้อยู่แล้วแหละว่าเขาแก้เป็นนะ แต่ว่าเขาวางไม่ตรงครับ โอ้ยการพากอวดานี่มันพากยากจริงๆ เพราะว่าการ์ดมัน เหมือนเราพยายามจะใช้แค่อวดาเนาะแล้วเหมือนแบบไม่รู้การ์ดใบอื่นจะพากไปทำไมครับ ก็วางหมอกเอ็กพลโซวางหมอกเอ็กพลโซ เหนื่อยเหนื่อยมาก ผมว่าผมจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ เพราะว่าหวั่นใจว่าจะเล่นเกมที่ 4 ไม่ไหวครับ อย่างน้อยๆแต้มจาก 7,500 เราขึ้นมา 7,092 แล้ว ไม่อยากให้มันตกนะขี้เกียจไต่ครับ มาดูกันดีกว่าสถิตินะ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู <laughs> แพ้ยับเยินครับ นี่เราเล่นเกมแรกเกมนี้นะนี่เกมเมื่อวานที่ผมไปลองเล่นมา แล้วเซิร์ฟมันปิดพอดีก็เลยไม่ได้ทำคลิปเมื่อวานนะ อันนี้ก็มาทำวันนี้แทน แพ้ไป 1 2 3 4 5 6 7 เกมครับ แล้วค่อยมาชนะ 3 เกมหลัง 1 ด้วย ความเคยชินด้วย พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยมันเริ่มเคยชินเนาะ เกมมันก็จะเฉียดชนะขึ้นเรื่อยๆ 2 คือเรื่องเลเวลครับ อย่างอันนี้เราเจอเนี่ย มังกร 16 ผมก็คิดว่าอวดาตายนะ ปรากฏอวดาไปทีนึงมันไม่ตาย พอไม่ตายแล้วเป็นแฮกริดเนี่ยฮิวเด้ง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 กลายเป็นว่าเราเสียเปรียบมากๆเลยครับการคำนวณ damage ของอวดาเองก็สำคัญเนาะ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าอวดาตัวเองเนี่ย damage เท่าไหร่ก็ลองไปยิงใน bot เหมือนกับตอนต้นคลิปที่ผมไปยิงให้ดูเนาะ เพื่อจะได้รู้ครับว่าดอกแรกเท่าไหร่ ดอกที่2เท่าไหร่ เพราะว่าอวดาเนี่ยมันมีความสามารถที่ยิงแต่ละครั้งเนี่ยพอเก็บ stack ได้ damage จะเพิ่มขึ้น 25% ด้วยนะ หนังสือไม่เป็นใจให้อ่านอีก นี่ 25% เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งแรกมันของผม 343 แต่เป็นเวล 9 แล้วผมมีบวก 1 มันก็จะประมาณ 360 ครับ พอ 25% ก็จะกลายเป็นประมาณ 450 อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเล็งดีๆ ไอตอนนั้นเราเล็งไม่ดีนะ ก็เลยกลายเป็นว่ามันเหลือเลือดอยู่แบบ 10 หน่วยอะไรเงี้ย ไม่ตายกลายเป็นเราแพ้เอง หรืออย่างเจอคนนี้ เควิน 19 ไอ้ไทม์เทอร์เนอร์ 19 นะ สู้ไม่ไหวครับ damage แบบกว่าเราจะเก็บอวดาได้คือเขาฆ่าเราก่อนแล้ว แล้วไหนเขาจะมีไอเรียกว่าอะไรอะ ออฟคูลัสหลบด้วยอะไรเงี้ยเนาะ คนอื่นๆก็ไม่ได้ต่างกันมาก อย่างอันนี้แพ้สายฟ้าครับ ด็อบบี้ค่อนข้างแพ้สายฟ้าอยู่แล้ว เพราะว่าสายฟ้าเนี่ยหลบไม่ได้นะ หรือต่อให้เราเสีย move ในการหลบเพื่อให้ตัวปลอมมันโดนไปสักช็อต2ช็อตอะไรเงี้ย มันก็เปลือง move อยู่ดีครับ อาจจะต้องใช้หมอก แต่เขาก็ขุดหมอกได้นะ ง่ายๆเลย เขาโยนลอย เขาโยนไอ้ snow มาอะไรเงี้ย เพิ่งรู้เหมือนกันไอ้เกมนี้ผมก็เพิ่งรู้ว่าบีวิสโนบอลเนี่ย ไอ้เจ้าตัวตุ๊กตาหิมะที่มันไปอยู่ปลายสุดของสโนบอลเนี่ย มันเปิดหมอกได้ด้วย เพิ่งรู้เหมือนกันครับ เขาก็โยนมาใส่ ผมก็หลบได้แบบไม่โดนนะ อยู่ในหมอกเนี่ยไม่โดน แต่ว่ากลายเป็นว่าสายฟ้าโดนแทนครับ แล้วก็อันนี้ก็เจอกับสเนปซ้ำคนเดิมเวลเยอะๆ ก็ประมาณนี้นะ ก็เปิดให้เห็นกันไปเลยครับว่าแพ้กี่เกมชนะกี่เกม มันไม่ได้เป็น deck ที่เล่นง่ายขนาดนั้นเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าใครเล่นจนเคยชินเนี่ย ก็เป็น deck ที่ต้องยอมรับว่าเอาชนะสายเติมได้จริงๆครับ เพราะว่ามันไม่สนใจ <laughs> มันไม่สนใจว่าเวลเท่าไหร่ มันขอแค่เก็บ stack ได้อาจจะแพ้เลเวลในเรื่องของถ้าสมมติว่าใครเล่นไม่เก่งมากแล้วโดน damage เยอะๆอย่างผมเนี่ยที่ไปแพ้สเนปมาอะไรเงี้ย หรือแม้กระทั่งแฮกกิตที่คำนวณ damage ไม่ดี เจอเลเวลเยอะๆเรายิงอวาดาไป monster มันไม่ตาย summon ของเขาไม่ตายอะไรเงี้ยก็กลายเป็นเราที่เสียเปรียบเองแต่ถ้าใครเล่นเก่งๆแล้วหรืออวาดาเลเวลสูงๆอะไรเงี้ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องกลัวเรื่องพวกนี้เนาะก็ฝึกฝีมืออย่างเดียวที่เหลือก็ต้องไปหวังว่าเขาจะแก้เกมไม่ถูกจังหวะเหมือนกับที่ผมชนะในเกมเมื่อกี้มาเนาะเขาวาง bomb ได้ดีแล้วแหละแต่ว่าเพียงแค่ว่ามันฉลับไปนิดนึงกลายเป็นว่าเราเล็งถูกเขาเล็งผิดนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้กลายเป็นว่าเราไม่ได้โชว์ Obscurus เลยนะก็เล่นตามแบบฉบับอวาดาแหละครับเพียงแค่ว่าใส่มาเพราะว่าไปเห็นคนอื่นเขาใส่แต่สุดท้ายแล้วตัวเองก็เล่นไม่ถนัดเนาะก็เล่นได้แค่อวาดาวนไปกลายเป็นว่าจริงๆแล้วใส่การ์ดใบอื่นมาอาจจะดีกว่านะในการ support ในการช่วยให้เราทำ damage จากอวาดาได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยเอาตัวรอดได้ดีขึ้นแบบนั้นก็น่าจะเก่งที่สุดของอวาดาแล้วล่ะครับอันนี้ผมก็บ้าจี้ไปเล่นเฉยๆนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยคอมเมนต์พูดคุยกันได้หมดเลยอยากเห็น deck อะไรต่อไปเดี๋ยวผมจัดให้ครับถ้าทำได้นะ <laughs> สำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ